One Piece Card Game OP ศูนย์สอง ชุดใหม่ล่าสุด วางจำหน่ายพร้อมกันวันที่ สี่ พฤศจิกายนนี้ ที่ร้านการ์ด Official ทั่วประเทศ
อุ้ย
เอ้ย เอส
เอสมา
เฮ้ย เอสมาโว้ย นี่
หมัดยางยื
เฮ้ย รวยแล้ว
ด
One Piece Card Game OP ศูนย์สอง กล่องใหม่ มาแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดกันว่าข้างในนี้มีอะไรบ้าง ไปชมกัน เราไปแกะกันเลยนะครับ ดูซิว่าข้างในนี้เป็นไง จะบอกให้นิดนึงว่าการ์ดเกมในคราวนี้เนี่ยก็ยังมีตัว rare อยู่เช่นเดิม คราวที่แล้วเป็นอะไร เป็นแชงคราวนี้เป็น เอส นะครับ ถ้าได้ เอส รู้เรื่อง ทั้งหมดมี ยี่สิบสี่ ซองนะครับ ให้เราได้ลุ้นกันนะครับ เราไปเริ่มกันซองแรกเลย ลุ้นซองแรกครับ มาฮะ ซองหนึ่งมีหลายใบ นี่คือการเปิดซองครั้งแรกของพี่นะครับ มาแล้วฮะ ใบแรกฮะ โคลาซอนปึ๊บฮะ สองละสามแล้ว ยังเกลืออยู่สี่
ใบหายากกันอยู่สุดท้าย
ห้าเนี่ยหายากตรงไหนไอ้โคบี้ ไอ้โคบี้มาอีกแล้ว ไม่เป็นไรกับกูเดี๋ยวไอ้โคบี้ อ้าวยังไม่สุดท้าย อันนี้สุดท้ายแล้วอ๋อปตอนนี้ด้งเรายังหา เอส กันไม่เจอปุ๊บอ้าฮ่า พระเอกของเรามาแล้วฮะ พี่ลูฟี่ของเรามาแล้วนะฮะ ไปเร็วๆ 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 ไม่เร็วสักทีทำไมมีแต่ตัวอะไรเละๆเนี่ย เนี่ย คือมันจะอยู่ตรงสุดท้ายใช่ไหม
ใช่ครับ มันจะอยู่ใบสุดท้าย
อืม คือเป็น เป็น เป็นหลักใหญ่ที่เขาต้องทำไว้เลยเป็นมาตรฐานเลยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ อ้าวมีหนวดขาวมา
อ่า อีเวนต์หนวดขาว อ๋อ จินเบ จินเบ
จินเบอ้าวมิสเตอร์ทรี
อ๋อ มิสเตอร์ทรี อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรอะไรอ่าเซตโต
ไม่ไม่ เซตโตมา
เซตโตอ้าวเฮ้ยอันนี้ดีนะ นี่ดีนะ มาแล้วพี่โซโลของเราปุ๊บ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 ป๊าบเข้าให้อ้าวเราเจอใบหายากอีกแล้วฮะ อย่าลืมนะฮะถ้าเราได้ เอส มา
อ่าเออ
อ่าชอปเปอร์มาแล้วอ้าวโดฟามิงโกไอตัวแสบอุ๊ย
อ่า อุ้ย นี่มันชื่ออะไรวะลืมละ
เออ
อุ้ยหนวดขาว
ลู เอาหนวดขาวแบบของดี ไอ้ยะ
หนวดขาวเป็นการ์ด leader
อ่า
อ๋อยังไม่ใช่ใบหายาก
อ่าซบมาแล้วนี่มาสุดท้ายนี่ไงไปสุดท้าย
อุ้ยไอตัวนี้มันชื่ออะไรนะ
นะเห็นไหม
ไอภาคภาคโกอ่ะใช่ปะ เออตัวนี้อุ้ยนี่
อี
อ่าอันนี้หายากนะ
หายาก
ปูกราฟปูกราฟ
ถูกกราฟไป นี่
ขาว
หนวดขาว ชุดที่แล้วนะครับการ์ดแชงหรือว่าแชงคูสไปเท่าไหร่แล้วไปลอง search ดูกันว่าราคาตอนนี้ไปเท่าไหร่แล้วยังมีให้จับจองกันอีกหรือไม่ แล้วเรามาลุ้นกันในนี้ว่าครั้งนี้ deck นี้หรือว่าชุดนี้เนี่ย ตัวไหนจะเป็นตัวหายาก และตัวไหนจะเป็นตัว rare และ มูลค่าของมันจะเป็นอย่างไร อันนี้เป็นสิ่งที่น่าลุ้นเป็นอย่างยิ่งแต่พี่ขอใบ้ให้นิดนึง ก็ไม่ต่างจากที่เราคิด แล้วตอนนี้นะ บอกได้เลยว่ากำลังได้รับความนิยมอย่างสูง ไปหาจับจองมาเป็นเจ้าของกันซะเดี๋ยวจะไม่ทันเพื่อนเดี๋ยวคุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่องนะ หมัดยางยืด คุณก็แบบ อ้าว นี่ไงเป็นไงอยากได้ไหมใบสุดท้าย
อุ้ย
เป็นไงอยากได้ไหมใบสุดท้าย
อุ้ย อู้ได้ดงแชง
ด้งแข็งฮะพิเศษนะ
โอ้โห ดงสวย
เริ่ม เริ่มดีแล้ว ชีวิตเริ่มดีขึ้นนะอ่าจริงๆของพวกนี้มันต้องใส่กล่องหรือมันต้องใส่อะไรวะ
มันต้องใส่นี่พี่ ใส่ซอง
ซองพลาสติกอะสโมเกอร์ เปอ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 ไอ้ยะ มามาบุลเลต
อื ม เซตโต เออ บุลเลต บุลเลตนั่นมันเซตโตมันตัวนั้น
ไอ้เซตโต้ไอ้ตัวพี่พี่ติงนี
อุ้ย
่
นี่สวย
สวยอันนี้สวยชอบ ในพลอีกแล้ว พวกนี้แต่เขาใช้กระดาษดีเหมือนกันนะ
ใช่ ของดีโหกลายเป็นว่าเปิด เปิดมา กระแสดีตั้งแต่เซตแรก
อุ้ย อุ้ย
แล้วจะเลนเยอะแฮะ
ก็ยากละ
ก็แสดงว่ายังไม่ออกพี่ ก็อาจจะเป็นหนวด
ยังไม่ออก
เพราะหนวดขาวกับเอสก็เป็นแบบนี้แหละ
อ๋อ ว้าย น้องมาอีกแล้วน้อง น้อง
เฮ้ย ยามาโตะ
น้องมา น้อง โอ้
อีเวนต์
โถ่เอ้ยไม่คิดว่ามันจะแบบมีสอดแทรกอยู่ตรงกลางบ้างเลยเหรอ
ไม่มี ไม่มี ไม่มี
ไม่มีทางเลยเหรอ
ไม่มี ไม่มี
หมัดยางยืด แล้วอย่างนี้มึงจะเอาไปเล่นไหมเนี่ย
ผมยังไม่มีเวลาเล่นเลย
เออ
ไม่มีจริงๆ
ไม่ไม่ถามถามเฉยๆว่าถ้าอย่างเงี้ยมึงเก็บไว้แล้วมึงจะเอาไปเล่นไหม ไอ้นี่มาอีกแล้ว แต่นี่พลังเยอะนะ
อืม ทางเยอะ
มีฮอกเนี่ย
อุ้ย
เอ้ย เอส
เอสมา
เฮ้ยเอสมาโว้ย นี่เฮ้ย รวยแล้ว หมัดยางยืด
เชี่ย
เฮ้ย
แต่ไม่ใช่
โถ่ แล้วทำไงรวย ไม่รวย ไม่รวย สรุปไม่ใช่ไม่ใช่เอสแบบนี้อะไรวะ
เขาเรียงกันแบบนี้
อ่ะ อันนี้
ซองสุดท้ายแล้วเหรอ
ตอนสุดท้ายหมดแล้ว
อ่าโอเค
อันนี้อะไรเนี่ย
โปรโมโปรโม
อ่ะลองดูนะ ให้มาเราก็ต้องเปิดอ่ะ ปึ๊บ แทน
อ่า
เอออะไรล่ะมีแล้วนี่ ที่จำได้
นี่
มีเฮ้ย
การ์ด
ก็ได้เอสนะ เราก็มาสรุปกันนะครับว่ายี่สิบสี่ซองแห่งการเปิดการ์ดนั้นมีอะไรบ้างที่คิดว่า น่าจะเป็นใบที่ค่อนข้างหายากซึ่งมันก็มีอยู่แต่ว่าก็มีอยู่ไม่กี่ใบอันนี้คัดออกมาที่คิดว่านะใช้ว่าคำว่าคิดว่าคือถ้า มันใช่หรือไม่ใช่ยังไงก็ช่วยคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับเพราะว่าพี่จูนก็ไม่ได้เชี่ยวชาญอะไรมากมายนักแต่ว่าก็เอาตามเอาตามความรู้สึกกันแล้วกันนะใบแรกก็คืออ่า
แรก
ขวัญใจของพี่จูนครับ พี่แชงของเรานั่นเองนะฮะลูกผู้ชายตัวจริงไม่ต้องพึ่งพิงเครื่องดื่มชูกำลังนะอ่าต่อมาหนวดขาว นะฮะที่พี่จูนคิดว่าทำไมถึงน่าจะหายากในระดับหนึ่งก็แสดงว่าคือแบบสีสันอะไรพวกนี้แล้วก็คือด้วยเลเวลของตัวเขาความสำคัญของตัวเขานะอันนี้เป็นระดับหนึ่งอ่าต่อมาก็เป็นแม็กเจลแลนแม็กเจลแลนนะจ๊ะอ่าจริงๆตัวนี้พี่จูนไม่ค่อยชอบเท่าไหร่พี่เนเขายัดเยียดมานะก็ต้องก็ต้องโชว์ให้เขาหน่อยพี่เนเขาบอกว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นใบที่หายากสุดของกล่องนี้ที่เราเปิดกันมานะครับ คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันมาได้แต่พี่จูนไม่ชอบส่วนตัวไม่ชอบก็ไปเร็วๆ
อ่าถ้ามันสมมุติมันห้าหมื่นอ่ะ
ถ้ามันห้ามึงก็แบ่งคนละครึ่ง
ไม่ไม่ถ้ามันห้าหมื่นชอบไหม
ชอบ ชอบเลยเริ่มชอบเลย
อ่าไปไป
อ่าแต่ที่ชอบที่สุดโชเดะ นะฮะ พี เอส ของน้องลูฟี่นะครับผมนะฮะอันนี้แหละ ถ้าถ้าอันนี้อันนี้อันนี้น่าจะประมาณกี่บาทตอนนี้
ไม่ไม่ไม่น่าแพงเท่าไหร่พี่
แต่ก็มีราคา
มีราคาทุกใบอยู่แล้วพวกเนี้ย
เหรอเอ้ยไม่มากดดันเว้ยเออมีคนมากดดันมากดดันเหรอกดดันก็ลากยาวๆเลยดึงเลย
บางทีการ์ดเล็ก ทำทำไม
คราวนี้สายกว่าเดิมจากจะเริ่มบ่ายโมงนะก็ไปเลยประมาณบ่ายสองนะเลทไปหนึ่งชั่วโมงก็ผ่านไปก็เป็นใบที่พี่จูนชอบที่สุดนะครับก็คือพี่เอสเราลงมาจากพี่แชงคูสเราก็ลองดูกันว่านะฮะมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาว่าอันนี้มันน่าจะไปอยู่ในระดับไหนความหายากระดับ Ghost Rare หรือไม่ควรไหมที่จะส่งไปเกรดที่ต่างประเทศแล้วก็ให้เขาส่งกลับมาใครหรือใครมีอะไรดีๆก็เอามาอวดกัน นะว่ามีนู่นมีนี่มีนั่นแล้วเดี๋ยวเรามาดูซิว่าของใครเจ๋งกว่ากันนะจ๊ะแต่อย่าลืมว่าของพี่จูนตอนนี้เราได้ปู่กราฟซึ่งน่าจะเป็นระดับเทพๆเลยทีเดียวสำหรับในกล่องนี้ที่เราเปิดกันมานะเอาละครับวันนี้ก็น่าจะสมควรแก่เวลาเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมเข้าไปดูการขยายความของวงการพวกนี้จากช่องพี่เนกิเขาด้วยนะจะได้ความกระจ่างของพี่จูนจะได้แบบความอะไรก็ไม่รู้นะแต่ก็ได้ดูอะนะแล้วไปเจอกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สาธุ